การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ด้วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โครงงานวิทยาศาสตร์ปฐมวัย ตามวัฏจักรสืบเสาะ Problem Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน สำหรับเด็กปฐมวัย ปัญหานั้นอาจเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเด็ก อาจเป็นเรื่องที่เด็กสนใจ หรือมีความหมายกับเด็กที่สามารถนำมาสร้างกระบวนการการเรียนรู้ได้ นอกจากนี้ พี บี แอล ยังช่วยสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้กับเด็กได้อีกด้วย อาจกล่าวได้ว่า ภาระงานที่ท้าทาย ช่วยสร้างทักษะการคิดและการแก้ปัญหาได้ดี ดังนั้นการเรียนรู้ด้วย พี บี แอล จึงเป็นการใช้ปัญหาทำให้เกิดปัญญา ที่มาของโครงงานคือฉันเอง จากการที่เด็กๆได้ทดลองวิทยาศาสตร์ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเรื่อง เมล็ดพืชเต้นระบำ มีการนำธัญพืชชนิดต่างๆมาทำการทดลอง เช่น ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ ข้าว และงา ภายหลังการเสร็จสิ้นกิจกรรมการทดลอง เด็กๆได้ช่วยกันเก็บอุปกรณ์ แยกเมล็ดถั่วออกไว้ แล้วนำอุปกรณ์ต่างๆไปล้างทำความสะอาด ผ่านไปห้าวัน เด็กๆได้วิ่งมาบอกครูว่า เมล็ดถั่วที่เอาไปเทลงตรงร่องน้ำ และใกล้ๆอ่างล้างมือ มันโตกลายเป็นต้นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นถั่วอะไร เกิดการสนทนาในห้องเรียน อยากรู้เกี่ยวกับการเติบโตของถั่ว เด็กๆสนใจ จึงได้นำถั่วแต่ละชนิดมาวิเคราะห์ มีการสนทนาอภิปรายถึงลักษณะความแตกต่างของรูปร่างภายนอก เช่น ขนาดของเมล็ดถั่วแต่ละชนิด สีของเมล็ดถั่วแต่ละชนิด และเกิดคำถามว่าถั่วชนิดใดที่เป็นถั่วงอกใส่อาหาร จึงเกิดการคาดคะเนคำตอบ เด็กๆต้องการจะทำการทดลอง เพื่อพิสูจน์ว่าถั่วชนิดใดเป็นที่มาของถั่วงอก จึงเป็นที่มาของโครงงานสืบเสาะหาความรู้ ชื่อว่า คือฉันเอง ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ สืบเนื่องจากที่เด็กๆ มีความคิดต้องการพิสูจน์หาคำตอบว่า ถั่วแต่ละชนิดโตมาจะเป็นอย่างไร และถั่วชนิดใดที่เป็นถั่วงอกนำมาประกอบอาหาร เด็กและครูจึงได้สรุปสิ่งที่เด็กอยากรู้ สี่คำถามดังนี้ คำถามที่หนึ่ง เอาถั่วมาทำอาหารได้ไหม คำถามที่สอง ถั่วงอกมาจากไหน คำถามที่สาม ถ้าเอาถั่วไปปลูกจะโตเหมือนพืชอื่นไหม คำถามที่สี่ เม็ดถั่วมาจากไหน เด็กเลือกคำถามที่จะนำมาสำรวจตรวจสอบหนึ่งคำถาม โดยเลือกคำถามที่สองคือ ถั่วงอกมาจากไหน จุดประสงค์การทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการการเพาะปลูกถั่วงอก สอง เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของถั่วแต่ละชนิด ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กๆสนทนาอภิปรายคาดคะเนคำตอบ แบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่ม ตามข้อสันนิษฐานของคำตอบได้ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ถั่วแดงคือถั่วงอก กลุ่มที่สอง ถั่วดำคือถั่วงอก กลุ่มที่สาม ถั่วเขียวคือถั่วงอก ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ สรุปวิธีการหาคำตอบของเด็กๆ เด็กๆเลือกวิธีการหาคำตอบ โดยการใช้วิธีการศึกษาหาความรู้จากการสอบถามพ่อครัวของโรงเรียน คือน้าเอ็ด และสอง ทดลองทำด้วยตัวเอง ความรู้ที่ได้รับจากน้าเอ็ดพ่อครัวประจำโรงเรียน น้าเอ็ดบอกว่าการงอกของเมล็ดอาศัยปัจจัยต่างๆที่เหมาะสม เช่น อุณหภูมิ น้ำหรือความชื้น ออกซิเจน และแสง ดังนั้น การนำเมล็ดพืชไปแช่น้ำ จึงช่วยเปลือกหุ้มเมล็ดอ่อนตัว และเพิ่มความชื้นให้เมล็ดดูดซึมสำหรับนำไปใช้ การเลือกเมล็ดไปปลูก จึงมักนำเมล็ดที่จมน้ำ เพราะว่ามีเนื้อเมล็ดที่สมบูรณ์ การเพาะถั่วงอกต้องปลูกในที่มืด เพื่อไม่ให้มันโดนแสง ถ้ามันโดนแสงจะเกิดคลอโรฟิลล์กลายเป็นสีเขียว เราต้องการให้ถั่วงอกมันเป็นสีขาว การสืบเสาะหาคำตอบวิธีที่สองคือ การทดลองทำการเพาะปลูกถั่วด้วยตนเอง เด็กทั้งสามกลุ่ม คือกลุ่มถั่วแดง กลุ่มถั่วดำ และกลุ่มถั่วเขียว ได้ทำการทดลองเพาะปลูกถั่วด้วยตนเอง เพื่อเปรียบเทียบและพิสูจน์หาคำตอบว่าถั่วชนิดใดคือถั่วงอก ตามขั้นตอนที่ได้รับความรู้มาเหมือนกันทั้งสามกลุ่ม ทั้งสามกลุ่มได้นำเมล็ดถั่วไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นคือวันที่หนึ่ง นำถั่วไปล้างน้ำ สังเกตการเปลี่ยนแปลง นำถั่วที่แช่น้ำใส่แก้ว ประมาณสามช้อนโต๊ะ เทน้ำพอท่วม ปิดด้วยสแลมสีดำ นำเข้าชั้นไม้ ใช้ผ้าปิด เพื่อไม่ให้มีแสงเข้าไป วันที่สอง ทำซ้ำตามกระบวนการของวันที่หนึ่ง และสังเกตการเปลี่ยนแปลง
อืมไม่บอก ดูเพราะเราจะได้ดูทุกคน
วันที่สาม สังเกตการเปลี่ยนแปลงของถั่วแต่ละชนิด
อืมตอนนี้บางสิ่งบางอย่าง
ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย เมื่อเด็กๆทำการทดลองตามที่ได้วางแผนไว้ โดยใช้เวลาในการทดลองและสังเกต สี่ วัน
ตอนนี้เด็กๆกำลัง
ครูเปิดโอกาสให้เด็กได้ร่วมแสดงความคิดเห็นจากการสังเกตในการทดลองของแต่ละกลุ่ม
ทำตัวเป็นนักสืบ
กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มถั่วแดง ได้อภิปรายสนทนาว่ามีการเพาะเมล็ดถั่ว โดยการนำถั่วแดงไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนและทำการเพาะปลูกคือแช่น้ำพอท่วมถั่วเล็กน้อย
ไม่แต่ตอนนี้เป็นไงบ้างลูก มีงอกเยอะใช่ไหม เอออ่าน้องพิมพ์ลองส่งต่อให้เพื่อนๆดูค่ะ
จากนั้น ได้ใช้แสแลมสีดำคลุม
โซอาส่งส่งไปทางพี่โซวอนก่อนลูก
แล้วนำไปไว้ในชั้นไม้ ใช้ผ้าปิดไม่ให้ถูกแสงแดด ทำวนไปจนครบสามวัน พบว่าในวันที่สาม รากของถั่วยาวขึ้นแต่ไม่มาก
คุณครูไม่อยากเชื่อเลยในครั้งแรกของครูเหมือนกันนะเนี่ย
มีรากเล็กๆ งอกมาจากรากใหญ่ เมื่อเมล็ดที่มีรากงอกออกมา เปลือกจะหลุด กลุ่มที่สอง กลุ่มถั่วดำ ได้สนทนาอภิปรายว่าได้มีการเริ่มเพาะเมล็ดถั่วดำ โดยการนำไปแช่หนึ่งคืน และทำการเพาะปลูก คือแช่น้ำพอท่วมถั่วเล็กน้อย จากนั้นใช้แสแลมสีดำคลุม แล้วนำไปไว้ในชั้นไม้
ว่ามันเป็นยังไงลูกมันมีกลิ่นเป็นแบบไหนคะ
ใช้ผ้าปิดไม่ให้ถูกแสงแดด
อ่ามันมีกลิ่นเหม็นนะอ่าลองดูลองดูวันนี้เผื่อมันจะมี
ทำวนไปสองวัน มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก ในเรื่องของรูปร่าง ไม่มีรากงอกออกมา มีแต่กลิ่นเหม็นของถั่ว มีกลิ่นเน่าและเหม็นมาก
มันเหม็น มีรากไหมคะ
ผิวของเมล็ดถั่วมีสีขาวลื่น ต้องเอาไปทิ้ง เพราะปลูกต่อไปไม่ได้ กลุ่มที่สาม กลุ่มถั่วเขียว ได้สนทนาอภิปรายว่าได้มีการเพาะเมล็ดถั่วเขียว โดยนำไปแช่น้ำหนึ่งคืน และทำการเพาะปลูก คือแช่น้ำพอท่วมถั่วเล็กน้อย จากนั้นใช้แสแลมสีดำคลุม แล้วนำไปไว้ในชั้นไม้ ใช้ผ้าปิดไม่ให้ถูกแสงแดด ทำวนไปครบสองวัน วันที่สองมีรากงอกออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ยังสั้นอยู่ วันที่สาม รากงอกยาว เปลือกเมล็ดถั่วเขียวหลุดออกจากเมล็ด เห็นเป็นใบเล็กๆสีเหลือง และมีเมล็ดถั่วสีขาว มีลักษณะเป็นถั่วงอกที่ใช้ประกอบอาหาร ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล เด็กๆร่วมกันสรุปการสังเกตเปรียบเทียบ ผลการทดลองการเพาะปลูกถั่ว บันทึกผลการสังเกตด้วยการวาดภาพ และบันทึกลงในตารางเปรียบเทียบสังเกตการทดลอง ทั้งสามกลุ่ม ขั้นที่หก ขั้นอภิปรายผล เด็กๆได้มีการอภิปรายผลการทดลอง คำตอบที่ได้จากการคาดคะเนคือ ถั่วเขียวคือถั่วงอก ส่วนถั่วดำและถั่วแดงไม่ใช่ถั่วงอก แต่เมื่อมีการเพาะปลูกก็จะมีการเจริญเติบโต ผลการพัฒนาความสามารถของเด็กปฐมวัย หนึ่ง ผลการพัฒนาความสามารถพื้นฐานสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านการเรียนรู้ เด็กสามารถออกแบบวิธีการหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง มีการบันทึกข้อมูล และการนำเสนอข้อมูล เกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้เรื่องการเจริญเติบโตของถั่วแต่ละชนิด ด้านที่สอง ด้านภาษา เด็กสื่อความหมายได้ด้วยการพูด การเขียนรูปภาพ และภาษาท่าทาง สามารถเรียกชื่ออุปกรณ์ได้ บรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นขณะทดลองได้ ด้านที่สาม ด้านสังคม เด็กทำงานเป็นกลุ่ม ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีเป้าหมายและมีความสุข เด็กได้แสดงความคิดเห็น และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ชื่นชมผลงานของตนเองและผู้อื่น ด้านที่สี่ ด้านการเคลื่อนไหวและการรับรู้ของประสาทสัมผัสทั้งห้า จากการหยิบจับอุปกรณ์ การวาดภาพเป็นต้น สอง ผลการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เด็กเกิดสมรรถนะทางด้านวิทยาศาสตร์ดังนี้ ทักษะการสังเกต ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการพยากรณ์หรือการคาดคะเนคำตอบ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ และสเปซกับเวลา ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล และทักษะการคำนวณ และนี่คือโครงงานวัฏจักรสืบเสาะเรื่องคือฉันเองของพี่ๆอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านหนองตุ ขอขอบคุณการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบคุณค่ะ